เคยนึกเห็นดอกว่าพี่เมาแล้ว
ดาวก่อน ช่างมันเถอะนึกไปเลยไอ้ก็ว่านึกไป
พี่เมาแล้วพี่นึกไม่เห็น
ช่างมันนึกวันไหนเอาไปเลยอยากฟัง
เลย โอ้โอ
จริงๆนะ เฮ้ย
้
เงียบเงียบ
โอ โอ้มาเอ
ดูโทษ
เดี๋ยวหมอครอบเพิ่งอันนี้อายเขาลบก่อนลบก่อน
เอาว่าไป เอาเถอะถ่ายไปเถอะไม่เป็นไร ไม่ดูเฉยๆนะ เด็ก
อายเขา
เอาเร็ว
พี่นึกไม่เห็นนะพี่ดอกอันนั้นอยู่เลย
เอาอมไม้ไงอมไม้นั่นหนึ่งเห็น อมไม้เลยนะ
เอามาจะปั๊บดู นึกไม่เห็น
มันมืดแล้ว
เอาอมไม้เอากินอย่างนี้อมไม้เดี๋ยวดู
มันมืดแล้ว
โอ้ยเอาหน่า
กาก
ปากมันทำให้เถอะมันรวยเองเอาลองเร็วๆเอาอมไม้อมไม้อมไม้เร็วๆคนดีของแม่
เอาเดี๋ยวเอาว่าเพลงเชิญสีหนุ่ม
มืออ่ะ
คนอื่นก็ไปว่าเมดตั้งหลายเพลง
ช่างมันใครว่าช่างมัน
เอาโอใหม่เนาะ
เอาอมไม้
โอ โอ โอมาเอ
ปาก
ว่าลงเข็ด ดอกเนื้อลงลาบ ดวงตะวันก็ลงลับมา ดวงนางงามเอ
ชายาชาติไทยาที่ไทยยาที่ไทย
ลง ลี ญาติพี่น้องมาใหญ่มาน้อยไวๆซะหน่อยเธอแก้วมานี่ มันจวนเวลาได้เวลา ยาตราลงเล่น แต่นางระบำยังรำกะบายเนียงมาเล่นกะบองแม่ทูลหัวน้องมัวแต่ส่องกระจุกเบี่ยงดูหางกระบิน
เบี่ยงดูห้างกระเบ
เบี่ยงดูหางกระเบนแม่เนื้อเย็นเล่นกะบาตะเช้าไร่เก็บใบยานา
น
ยังกาบุมาทำงานให้เจ๊กต้องเกรงเจ๊กมานายสิบเอกเกรงจ่ามันนานเนิ่นเกินเวลาให้น้องเองจงเกรงใจ
เออ
อย่าให้ฉันรอเดียวได้อรุณหรือว่าแม่คุณ มัวทำอะไร พาของดี เดินรีมารุงสะชื่นอาย รม
ลม สาธุโอ้ยเพราะจริงๆเอาจากก้อนจะหนัก
อันนี้เพลงเชิญ อันนี้เพลงเชิญเอาแย่โบถือ
เอาเพลงอะไรเอาดังๆ เอาแล้วให้ปิดเอาเร็วๆไม่มีใครว่าแม่อยากฟังอ่ะ
ที่ว่า เมิดแล้วไม่มีเพลงเช่น แต่ก่อนเลยฉันนึกฉันไม่นึกเห็นเพลงเลย
เอาหนึ่งถ้าลูกหนึ่งจ้ะเดี๋ยวแม่ช่วยจัดการ
พอก่อนหมอกบ
เดี๋ยว
ที่ว่าฉัน
อันยา เอาแต่หนัก
เดี๋ยวแกเอาไปลงฉันเสียหายหมดเลย
ไม่ลง ไม่มีใครเสียหายไม่มีใครผู้พังจะหนิมไม่เคยกินเหล็กๆไม่เคยกินจะหนิมมีจะโคกจะกินจะหนิมทั้งนั้นแหละ
เอาพอก่อนแกยืดหมาเขาพุ่มหนามลูก
เอา
แกยุหมาเขาพุ่มหนามไหมเนาะ
อย่า ไม่ยกหมากับภูมินะไม่ยกน้ำเข้าภูมิหมาร้องไปแม่ฟังแม่กี้ฟังของแม่
เออ
เด็ก ไม่มีใครสายเดียว
ทำไมฉันจึงนึกเห็นเพลงมันไม่เหมือน
เอานึกไปเธอรู้จะคิดว่ามาเล่นกับแม่นี่
โอ้ยเมาแล้วหมาไหนมันจะนึกได้ไหม
คิดเห็นแม่ ไม่มีหมาในหมานี่แหละหมานุ่มนี่แหละน้องหมอของแม่น้องกงโกยของแม่โรงซะ โรงให้แม่ฟังแม่น่ะอย่าฟังเลยลูก
เอาเพลงอะไรเอาเพลงบวชนาคเพลง
เฮ้ยไม่อยากฟังเพลงเพลงโคราชมันเพราะนะมันเพราะเด้
อะไรนะ ก่อนเละเพลง ให้พรนาคหรือว่าให้อะไรแบบไหน
ให้พรยายเคนมาหายายเคนก็ต่อยพรยายเคนเด้ เด้ เพลงห่วงยายเคนเพลงอะไรก็ว่าไป
โบเคาะเล่นนะ ทางไหนรวยขออย่าให้ขอให้ ยายเคนนี่ร่ำรวยดอกนาเคนเอ้
สาธุสาธุ สาธุ
เป็นที่หนึ่งในโลกเขาตีชิง มีฉาบขอให้ยายเคนนี่มีโชค ขอให้ยายเคนนี่มีโชคจะทำกิจการหรือนาไรกันในเหล่าก็ขอให้มีเข่าอยู่ในลาน
สาธุสาธุ
ให้โชคลาภผ่านลง ให้โชคลาภผ่านลงมันปลาลงพันลีขอให้ถูกลอตเตอรี่ให้โชคลาภผ่านลงมันปลาลงพันลีให้ยายเคนถูกลอตเตอรี่ได้เงินหลักพันล้านหลักพันล้านพอจะรับพรแล้วก็จะได้พันลืม พันลาเรือลาขี้เป็ดขี้ไก่เป็นก้องให้ไหลเป็นทองเป็นแก้วเคนลงทุนอะไรไปเล่วให้กลับมาบ้านเป็นล้านเป็นโก
สาธุ
ปลูกมาราให้ดกเต็มไร่บรรทุกไปขาย จนเต็มรถให้ถูกลอตเตอรี่ทุกปีเรื่อยๆจนเงินเต็ม
สาธุอีพ่อคุณ
ให้คนเมาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพราะจริงๆเด้อนี่เนี่ยหมอเพลงจริง เฮ้มาคุมแล้วมาคุมทำลีแหละแม่เฮอ
มาฟังจากน้องแป้งบึ้ง
นะนี่นะ ยายอีนี่ฟังเบียร์ เอาอันนี้กดเอาทำเพลงกันนะเนาะเนาะมานี่เอากินน้ำจะคำพอถึงลงคลองเนาะกินน้ำคำเนาะกงโกยของแม่ มาบ้านแม่นะมีใครอยากใครก็อยากจะมาบ้านแม่น่ะ ไม่ต้องทุกข์ดอก
ได้กินแล้วพริกพง ก็อย่าได้เอาผิด แกอย่าได้เอาเพศดอกนาเพนเอ
ชายาชาติชายาติชา
ยเอาภัย
ยาติชา
ภาษีวาลีทั้งโลกบันดาลโชคทั้งหลายขอให้ยายเคนี่จงมารับเอาพร
ย อ้อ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 
ให้มีคุยคนละคู่มีหมูคนละโคกถ้าได้กินหดดอกจะด่วนเบื่อมะเขือละคน
เบื่อมาเครือละค
เบื่อมะเขือละคนมีผัวนอนคนละข้างกินละโก้ยซอยห่าง
ร
อย่าละอาเคียง มีเก่ามีใหม่อย่าหาใครมามีเหมือนใต้ขุนบ้าน ได้ทุนเรือนให้มากมายมีไก่มีหมู
โอน
เล่นไพ่เต็มเต็มตองขอให้มีทองวางเต็มตู้ทางใต้ตู้ให้มีเงินตั้งวางเต็ม
เตีย
เตีย
ง
ง หรือว่าให้ฉันรอว่าให้ฉันว่าเพลงให้ฟัง